ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนเด็ด วันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดต ทางสร้างทางรถไฟของ ทางอำเภอเชียงขวัญ ตรงไปนู้นน่ะเห็นเชียนเยอะๆก็ทางไปทางสถานี ของอำเภอเชียงขวัญผมมาอัปเดตเป็นตัวนี้จะจุดที่ผมยังไม่ได้มาถ่ายนะ เดี๋ยวผมจะไปดูถ่ายตรงที่ว่าผมถ่ายไปก่อนอัปเดตคุณผู้ชมกัน ตรงนี้ก็ไม่ทำไง เนี่ยจะเป็นถนนหรือเป็นข้างล่างหรือเป็นราง ไม่เป็นราง เนี่ยข้างหน้าเขามีปั้นจันอะไรยังไม่ที่ว่าคนงานไม่ทำงานหรือเปล่านะเงียบ เนี่ยจุดที่ผมจะถ่ายอัปเดตคุณผู้ชมกัน พาเดินถ่ายคนผู้ชม เนี่ย จุดที่ผมยังไม่ถ่ายไง มาถ่ายคุณผู้ชมกันก่อน ถ่ายเดินถ่ายข้างบนเลยคน ถ่ายได้คุยเขาด้วย เนี่ย ไอ้จุดที่เป็นที่ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยทุกคนที่เป็นตอ คือจะเป็นที่ผมใช้ว่าเขาเป็นที่อะไรนะเห็นในคอมเมนต์ผมบอกผมอยู่ว่าจะเป็นตอหม้อไงตอสะพานที่เขาต้องมาขุด ไปขุดเนี่ยที่จะขุดเนี่ยจะยาวไปนู่นเลยนะ นู่นไปหาตูไกลๆนู่นน่ะ นู่นน่ะ จะเป็นไอ้ รางวิ่งผ่านมานี่เลยเนี่ยจะเป็นตอหม้อ จะเป็นตอหม้อสะพาน จะเป็นตอหม้อสะพานสองข้างทางผมก็นี่แหละที่เห็นเนี่ยจะเป็นทุ่งนาหมดเลยเขาทำนาปังหมดนกอะไร นกปากห่างนู้นเต็มไปหมดเลยทุกคนมาหากินหอย เนี่ย โผล่ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่แหละ คน เนี่ยมานี่คือเลยพามาอัปเดตทุกคนได้ชมกันอีกทีหนึ่งเห็นไหม นู่นข้างหน้าก็รถเครนกำลังยกของอยู่ไกลๆนู่นนะผมไปถ่ายฝั่งนู้นมาแล้วคน นี่ไง นี่เห็นไหมทุกคนนะ เนี่ยนี่ก็คือจะทำนี่ครับเป็นตอสะพานขึ้นมาเนี่ยตอหม้อสะพานขึ้นมานี่แหละ ที่จะเป็นทางรางรถไฟวิ่ง ไปอ่ะทุกคนเนี่ย วิ่งไปนู่นนะนี่ของอำเภอของทางอำเภอไออำเภอเชียงขวัญข้ามไปก็เป็นบ้านท่าเสียวข้ามฝั่งชีไปที่ผมไปถ่ายคลิปมา เนี่ย ก็อยู่เขาดูดน้ำออก เนี่ย ตอหม้อเนี่ยน้ำท่วมหมด <laughs> ต้องดูดน้ำออก เนี่ย ก็ดูดน้ำออกไงคือว่า ต้องดูดน้ำออก เพราะเทพื้นเทอะไรต้องดูดออก นะทำเด็ก นี่ทำเป็นสะพานหรือทำอะไรข้าม อู้น้ำ โอ้ก็ดูดน้ำออกทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยจะกินตอหม้ออยู่ข้างล่างเนี่ย ต้องดูดน้ำออกเนี่ยเขาใช้กั้นไว้ไงแผ่นเป็นเหล็กกั้นเนี่ย กั้นแล้วดูดน้ำออก ที่จะเทพื้นเทตอหม้อเนี่ยมันเป็นมีตอหม้อตรงนี้เนี่ยมันตอหม้อแบบนั้นน่ะ เห็นไหมเป็นตอหม้อ เป็นตอหม้อ ก็เลยต้องดูดน้ำออก นี่ตรงเป็นตอที่ทำตอหม้อสะพานข้ามทางรถไฟนะทุกคน นั่นแหละข้ามไปนู่นเลยนู่นน่ะข้ามแม่น้ำชีไปนู่นน่ะ ข้ามตรงแม่น้ำชีออกไปด้านนู้นน่ะ ดูดน้ำออก มันเทพื้นบ่ได้บ่ มันเทคอนกรีตบ่ได้ มันเทคอนกรีตบ่ได้มันบ่ มันเฮ็ดแบบบ่ได้ อ๋อ มันจักต่อนี่ต่อหมอนี่ เสาต่อหมอไปข้ามแม่น้ำชีแหมเฮ็ดอยู่นี่จักหมอจักต่อประมาณ
ประมาณ100กว่า
บ่แม่นเฉพาะตรงนี้แหม
เฉพาะตรงนี้นะ
เออ
บ่รู้คือกันนะ
ข้ามแม่น้ำชีไปนะ
ครับผมต้องถามกันที่ไป
มัน อันไหนคู่แล้วมันจะจักต่ออยู่นี่ พอ20บ่
เรื่อยๆครับ
เหลืออีกบ่ โอ้ มาถ่ายคลิปเทียนึงอยู่ถ่ายอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยวพอบ่ได้มาฮอดนี่ <laughs> ก็ได้มาถ่ายคลิปอีกเทียนึงอ่ะนะอ๋อดูดออกเฮ็ดไอ้ เพื่อไอ้เทสแบบมันบ่
อันนี้เราเป็นเสาก่อนครับผม
อ๋อ มันลึกมันนี่ <laughs> มันสิหมดง่ายบ่นี่
โอ้ ต้องต่อเสาขึ้นมาอีกครับ
สูงหลายบ่
สูงอะไรมันต้อง ห่างจากสายไฟนี่6 เมตรครับ
เฮ้ย โอ้ มันสิว่าติดนี่บ่นี่
บ่ครับประมาณกองดินนี่แหละครับ
โอ้ข้างล่างบ่ตีโอ้ เจ๊เจียงเจ็บเนาะ ผู้คำนวณ <laughs> ผู้คำนวณนี่แม่ พวกถ่ายคลิปมาหมดเหรอทางฝุ่นทางคนท้องกับถ่ายหมดเหรอ เดี๋ยวสิว่าทางไอ้ต้องพอกเลยที <laughs> เดี๋ยวทางอำเภอเชียงขวัญกัน เอาขอบคุณหลายเด้อ โอ้ยเขาสูบน้ำออกทำแบบทุกคนทำแบบต่อหม้อสะพานขึ้นมาเนี่ยสูงเนี่ยสูงประมาณดินเนี่ย ที่ไอ้ พนักงานเขาบอกนะเนี่ยแหละประมาณดินเนี่ยต่อหม้อตัวนี้ต้องสูบน้ำออกเห็นไหมเนี่ย นี่ไม่สูบออกไม่ได้ก็ทำไม่ได้ทำงานลำบากไง เนี่ย จะทำงานลำบากตรงนี้ เนี่ยสูงเนี่ยขนาดนี้แหละเนี่ย เสมอกับดินเนี่ยกองดินเนี่ย หมายถึงดินเนี่ยนะสูงขนาดดินเนี่ยตอหม้อที่ทำขึ้นมาเนี่ยตรงจุดนี้ ข้างทางก็เป็นน้ำไงเนี่ย มันมีแต่น้ำแล้วช่วงนี้เนาะเพราะมันติดแม่น้ำชีไง นั่นผมไปถ่ายนู้นตรงจุดนู้นตรงจุดรถเคนนู่นแต่ตรงจุดรถเคนน่ะเขายกของขึ้นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพาไปอัปเดตให้คนได้ชมกัน นะกดลงต้องดูดน้ำออกหมด นะ นี่ต้องดูดน้ำออกหมดเลยนะเนี่ย เห็นไหมต่อไอ้เสาเข็มนี่เขาตอกนี่ที่เขาเจาะหรือตอกก็ไม่รู้ละน่าจะตอกนี่ละไม่ตอกก็เจาะลงกันเนาะเจาะน้ำแล้วก็ตอก เนี่ย ช่วงนี้มันจะก็ต้องเร่งสักหน่อยฝนพายุมานี่ยังยิ่งหนักเลยทุกคนทางอีสานเกิดฝนได้ตกมาแล้วเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ย นั่นเลยนี่ทุกคน มาเดี๋ยวทุกคนได้ชมกันวันนี้ แต่ฝั่งนู้นทางอีกฝั่งหนึ่งผมไปถ่ายมาแล้วนะฝั่งที่จะทำไปหาเชื่อมต่อของ จากฝั่งอำเภอเชียงขวัญไปไอ้บ้านท่าสีไอ้บ้านท่าเสียวของไอ้เนี่ยของบ้านท่าเสียวน่ะ ข้ามแม่น้ำชีไปเนี่ย นะ เดี๋ยวเขาต้องแยกออกดูดีทุกคนเนี่ยตอกลงนี้เขา ต้องแยกออกให้ถึงพื้นไงแล้วก็ต่อเชื่อมเหล็กขึ้นมาใหม่อย่างนี้เชื่อมเหล็กขึ้นสารโครงขึ้นมาเพื่อเทตอหม้อทีนี้ทำแบบ เขาไม่ได้เอาแบบนี้เลยนะต้อง เอาออกนี่ไอ้เป็นตอขึ้นมานี่แยกให้เห็นเหล็กแล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อมขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง นี่บรรยากาศดีเลยทุกคนเนี่ยถ้าเกิดทำขึ้นมาเนี่ย ตรงจุดนี้จะสวยของอำเภอไอ เชียงขวัญเนี่ยสะพานเนี่ยจะสวยที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นวิวสองข้างทางแล้วระดับสะพานระดับเป็นรางรถไฟไงระดับสะพานสูงไง เป็นรางรถไฟวิ่งผ่านไง ผมว่ามีแต่คนจะมาเซลฟี่เยอะเลยทุกคนเนี่ย นี่เขาก็ทำอีกไงเห็นไหมเนี่ย แต่ทางนี้ โอ้เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายทางนู้นให้คุณได้ชมกันเดี๋ยวก็ไม่แน่อาจจะไปถ่ายตัวนี้ก็ได้แต่ผมว่าถ่ายจุดนี้คุณได้ชมกันก่อน มาอัปเดต ตรงที่ว่าถามไม่พามาอัปเดตตรงจุดที่ตรงข้ามใส่ รางรถไฟข้ามแม่น้ำชีของอำเภอกิ่งไออำเภอเชียงขวัญทุกคนได้ชมกันก่อนเห็นคอมเมนต์ของ 2-3 คอมเมนต์แล้วผมก็เลยมาอัปเดตให้คนได้ชมกัน นะเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดเลยทุกคน สองข้างทางจะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะพูดง่ายๆถ้าเกิดทิวทางทำรางรถไฟขึ้นมานี่ไม่ต้องห่วงเลยสวย เป็นอะไรที่บรรยากาศที่จะสวยงามเลย คนที่นั่งรถไฟที่ผ่านไปนะผ่านไป ลง ไปทางมุกดาหารทางนครพนม จะลงอำเภอไหนนั่นแหละจะสวยตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยงาม แต่ว่าต้องทำให้ไวก่อนหน้าฝน หน้าฝนมานี่ลำบาก นี่ไงมันลำบากเห็นไหมเนี่ยเขานี่เขาจะเป็นแบบนี้ไงเนี่ยนะเนี่ยเขาจะตัดเขาจะทุบออกไงแล้วใช้เหล็กโผล่อย่างนี้เนี่ยที่เป็นตอหม้อโผล่ขึ้นมาน่ะอย่างนั้นน่ะนั่นไกลๆนั่นนะ แล้วก็จะทุบออกทุบออกก็ให้เหล็กโผล่แบบนี้แหละก็จะทำแบบนี้เชื่อมทำแบบ ไอ้ตอหม้อสะพาน เนี่ยก็จะทุบออกก่อน ทุบแล้วเห็นเหล็กแบบนี้แหละ แล้วก็จะเชื่อมเป็นตอหม้อสะพานไง วันนี้ดีหน่อยทุกคนวันนี้เขา รถ10 ล้อไม่วิ่ง แต่ก่อนผมมาถ่ายรถ10 ล้อวิ่งไง วิ่งก็วันนี้ไม่มีวิ่งหน่อยก็คงน่าจะไปจุดหนึ่งแล้วจุดในจุดหนึ่งแล้ว ก็คือต้องตรงนี้เขารอเทแต่แบบไง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนะเห็นไหมก็จะตัดออกนะจะเห็นโผล่เหล็กโผล่ขึ้นมาเห็นไหม นะเป็นแบบนี้แหละนี่เนี่ยแล้วก็เชื่อมเป็นแบบ เนี่ยจะทำแบบอย่างนี้เนี่ย นี่แบบตอหม้อสะพานรางรถไฟ วิ่งข้ามผ่านแม่น้ำชี วันนั้นผมมาถ่ายรูปแบบข้างหน้าเนี่ยเขาประกอบวันนั้นนะตั้ง อาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยนะเขาเทไปแล้วนี่เขาประกอบใหม่ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยประกอบใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะให้มันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย เชื่อมแล้วก็ให้เป็น แท่นในสี่เหลี่ยมของตอหม้อนี่เนี่ยที่ทำอย่างนี้ที่แบบนี้ ทำอย่างนี้แหละ นะแบบก็ถอดออกแล้ววันนั้นผมมายังไม่ถ่ายแบบยังไม่ถอดออกนี่แบบถอดหมดแล้วเห็นไหม เหมือนรถเครนก็ รอยกของยกอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ รอยกเหล็กยกอะไรนั่นนะ นี่นิดหน่อยเขาก็ถอดแบบออกแล้วนี่ แบบ หนึ่งแบบสองแบบสามไงเนี่ย เขาเขียนเบอร์บอกไว้เลย อะไรนี่ เห็นไหม คุณ ปิดเครื่องก่อนไง หัวหน้างานเขาสั่ง ผู้รับเหมาเขาสั่ง เราไม่เข้าไปใกล้เขานะนี่เห็นไหมสองข้างฝั่ง สองข้างฝั่งเลยเราเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวข้าวนาปังอยู่นู่นนะนู่นนะใกล้ๆนู่น เนื้อเกี่ยวข้าวนาปังอยู่เห็นไหม ก็ปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องไอ้ คล้ายๆเครื่อง ปั๊มไฟฟ้าหรือเปล่าที่มาเอามากับรถหกล้อข้างล่างแต่ผมไม่ถ่ายใกล้นะผมไม่ถ่ายผมมาถ่ายอยู่ตรงนี้เฉย ก็เดาเฉยๆนะ ก็พามาอัปเดตจุดที่ ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วตรงนี้นะ ก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วผมพามาอัปเดตจุดที่ ตรงที่ว่าอำเภอเชียงขวัญ สะพานต่อหม้อสะพานรางรถไฟที่ข้ามแม่น้ำชี ไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านท่าเสือนู่นแหละไปทางอำเภอโพชัยนู่นแหละบ้านเชียงใหม่นู่นแหละที่เป็นสถานี อีกจุดหนึ่งแต่ตรงสถานีของบ้านเชียงใหม่ ยังตอกเสาเข็มอยู่เลยยังไม่ทำอะไรเลยเขาก็น่าจะรอคนงาน ตรงที่ว่าทำเป็นจุดนะสถานีพลทองอย่างเงี้ยที่คนงานเยอะๆก็น่าจะรอ พอตรงนั้นเสร็จก็ย้ายมาทำเป็นจุดเป็นจุดไป ผมคิดเอานะเพราะว่าสังเกตดูว่ายังไม่ทำเลย ก็จะรอคนงานเนี่ยที่ทำอยู่สถานีอำเภอพลทองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ทำ สบายอากาศวันนี้ เดินกลับนู่นข้างหน้าก็มีอีกจุดหนึ่งนะ เนี่ย ก็ ยังไงผมขอจบคลิปอยู่ตรงนี้นะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเรียกลูกอีสานให้ผมสักหนึ่งช่องนะครับผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ ขอโทษขออภัยท้ายคลิปด้วยทุกคนทุกท่าน ส่วนเรื่องข้อมูลก็เหมือนเดิม ผมก็พูดตามที่ผมถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกัน นะครับผมก็พูดไปตามคลิปเนี่ยเป็นแบบนี้จะให้พูดแบบ เจาะลึกลงไปเกี่ยวข้อมูลอะไรผมไม่ทราบจริงมันก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยก็ผมขอขอบคุณอย่างมาก คนที่ ชมคลิปผมติดตามผมทุกคนนะผมขอ ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยยังก็ฝากพูดอีสานนะบ่าวโพนทองคนเอกลูกอีสานให้ผมกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะครับผมถึงแล้วตอม่อนะ เดี๋ยวคอยชมคลิปผมว่าผมจะพาไปถ่ายคลิปไปที่ไหนอีกนะฝากติดตามด้วยแล้วฝากติดตาม ชมคลิปยาวทางช่องบ่าวโพนทองคนเอกด้วยนะผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ